เรื่องแรกของเราในค่ำคืนนี้เป็นสายของพี่ตั้มครับพี่ตั้มปัจจุบันอายุ 46 ปีพี่ตั้มบอกว่ามีประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนครับ เพื่อนเล่าให้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งแถวแถวย่านบางใหญ่ ย้อนกลับไปเมื่อ 6 ปีที่ผ่านมาและพี่ตั้มตั้งชื่อเรื่องว่า วิลแชร์มือสองเรื่องจะเป็นอย่างไรตอนนี้พี่ตั้มอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับพี่ตั้มครับ
สวัสดีครับน้องขวัญ
สวัสดีครับพี่ตั้มได้ยินเสียงขวัญชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนครับผม
นะฮะเสียงยังหล่อเหมือนเดิมนะพี่ตั้มนะ
ครับแต่ไม่สบายแหละน้องขวัญ
ก็รู้สึกเหมือนเสียงคอมันแหบๆอะพี่ช่วงนี้เจอฝน
ใช่ใช่อากาศมันเปลี่ยนไง
เนาะ
นะครับใช่ฮะต้องระวังสุขภาพด้วยทุกคนนะครับผม
เช่นกันพี่ตั้มก็เช่นกันนะ
นะครับ ครับผม
ครับพี่ตั้มคืนนี้โทรศัพท์มาจากตรงไหนครับเนี่ย
ผมพี่ทำงานอยู่ตรงห้าแยกลาดพร้าวโรงแรมครับผมเข้ากะดึก
อ๋อก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากสถานีเท่าไหร่
ใช่ใช่ครับผม
ทำไมไม่ขี่รถเข้ามาเล่าที่สถานีนะครับ
<laughs> เดี๋ยวเราทิ้งหน้าที่ไปไม่ได้เดี๋ยวเจ้านายไล่ออกไม่ได้ไม่ได้
ถูกต้องนะครับหน้าที่เราสำคัญที่สุดนะพี่นะ
ครับผม ครับผม
ครับมาฮะพี่ตั้มเรื่องแรกของเราในค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเรื่องพี่ตั้มจะน่ากลัวที่สุดประจำค่ำคืนนี้หรือเปล่าถ้าน่ากลัวที่สุดประจำค่ำคืนนี้รับไปเลยครับเสื้อยืดเดอะช็อค1ตัวนะครับ
ครับ ครับผม
เอาเลยฮะเรื่องนี้วิลแชร์มือสองเป็นยังไงบ้างพี่
เริ่มเลยนะครับก็ย้อนไปเมื่อ6 ปีที่แล้วปี55นะครับผม
ครับ
พอดีเพื่อนพี่ชื่อบอยนะครับเป็นในกลุ่มเพื่อนพี่แต่ว่าคนชื่อบอยเนี่ยเขาจะเป็นคนที่กินเหล้าเยอะกินเหล้าเก่ง
ครับ ครับ
แต่เขามีครอบครัวแล้วนะน้องขวัญแต่ยังไม่มีลูกนะฮะเขาก็อยู่กับครอบครัวเมียกับแม่เขา
อืมอือฮึ ครับ
ก็มันเกิดบนช่วงปีใหม่ปี55เนี่ยเขากินเหล้ามากเส้นสมองในศีรษะเขาแตก
อืม
คือเขาต้องเข้าโรงพยาบาลคือ หมดสติวูบไปเลย
ครับ
นะครับก็คือต้องส่งโรงพยาบาลแอดมิดนะครับ
อืม
ก็คือต้องคือว่าหมอต้องทำการผ่าตัดแบบต่างๆเรียบร้อยเลยก็ได้ฮะ
ครับ
หมอจากการที่หมอผ่าตัดดูแลรักษาเรียบร้อยก็มาบอกภรรยาว่าโอกาสที่เขาจะหายเนี่ยมันก็ต้องทำใจมันต้องใช้เวลา
อืม
นะฮะเพราะว่าโรคนี้มันอันตรายน้องขวัญจริงๆนะครับก็คือหายมาเนี่ยอาจจะไม่ปกติคือต้องใช้การกายภาพบำบัดนะฮะก็คือผมเดี๋ยวพี่บอกอาการก่อนคือเขาจะเดินไม่ได้ไม่มีแรงนะครับ
ครับ ครับ อืมอืม
แล้วก็ปากเขาเกร็งพูดไม่ได้นะครับ
ครับ
คือสื่อสารด้วยสายตาอย่างเดียว
ครับ
นะฮะ เขาก็อยู่โรงพยาบาลจากการผ่าตัดเรียบร้อยก็อยู่โรงพยาบาลไปเรื่อยๆรักษาตัวสักระยะหนึ่งก็ประมาณ5-6 เดือนนะครับ
อืม
หมอบอกว่าตอนนี้โอเคอาการคนไข้เริ่มกระเตื้องขึ้นมาหน่อยแล้วนะฮะ
ครับ
ที่เหลือนี่ก็คือการไปพักฟื้นที่บ้านนะครับ
อืม
แต่บ้านน้องบอยเนี่ยบอกนะเขาเป็นคนหัวโบราณนะฮะ
อือฮึ
คือแม่เขาจะเคร่งต่างๆเรื่องประเพณีอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
นะครับแล้วพอดีการที่คนไข้จะไปอยู่บ้านก็ต้องใช้เก้าอี้วีลแชร์ถูกไหมครับน้องขวัญ
ครับ
ในการเข็นไปต่างๆอะไรเงี้ยนะฮะ
อือฮึ
ก็พอดีมีเพื่อนของภรรยาเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขามีเก้าอี้วีลแชร์ที่ว่าเขาเลิกใช้แล้วเดี๋ยวเขาเอามาให้
ครับ
แฟนก็บอกก็ดีก็ดีเพราะว่าแม่สามีเนี่ยเขาถือว่าไม่อยากเอาเก้าอี้เข้าบ้านพวกนี้มันเป็นลางไม่ดีนะฮะเพราะถือว่าจะมีคนเจ็บคนป่วยกันน้องขวัญ
อืม ครับ
ก็ยืมมาเลยก็เดี๋ยวพอหายเสร็จก็จะคืนเข้าไป
อืม
แต่ก็ไม่คิดอะไร
เป็นการยืมมาถูกไหมครับเออ
ครับ ใช่ใช่คือเพื่อนภรรยาเสนอมาให้เขามีอยู่เขาจะมาให้
ครับ
นะฮะก็เขาก็ดีโอเครู้สึกดี นะครับก็นัดกันวันรุ่งขึ้นเพื่อนแฟนก็เก้าอี้วีลแชร์มาให้เขาก็รถตู้มารับบอยกลับบ้าน
อืม
นะครับไปถึงพ่อแม่เขาก็รอก็บอกอ้าวมาเลยเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเขา
อืม
รถก็มาจอดบ้านเรียบร้อยก็กางเก้าอี้ให้บอยนั่งนะครับผม
ครับ
แต่สังเกตแฟนสังเกตว่าเวลาที่เอาบอยนั่งเก้าอี้เนี่ยตาเขาจะแบบโพลงลุกโพลง
อืมพี่บอยนะ
ใช่มันก็ตกใจแต่ว่าเขาพูดไม่ได้นะน้องขวัญอย่าลืมขาเขาไม่มีแรงเขาพูดไม่ได้
เออเออ ครับ
แต่เขาจะสื่อสารด้วยสายตาอย่างเดียว
อือหืออือหือ
นะฮะเพราะ คือการมาพักฟื้นที่บ้านเนี่ยฮะนะฮะ ก็เขาทำตาลุกโพลงเขาคิดว่าไม่เป็นไรอาจจะตกตื่นใจตื่นที่อะไรอย่างนี้ก็อาจจะโรงพยาบาลใหม่ๆก็ไม่มีใครว่าอะไรกันนะครับ
อืม
อันนี้พี่ฟังจากปากเขาเล่ามาไม่เขาหายแล้วนะบอกน้องขวัญบอกผู้ฟังไว้ก่อนนะครับ
ได้ครับพี่ตั้มพี่ตั้มขอรบกวนนิดนึงพี่ตั้มช้าๆนะพี่ตั้มไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆนะ
ได้ อันนี้ speed เร็วไปเหรอ speed เร็วไปใช่ไหม
เร็วไปพี่ช้าๆนะ
ได้เดี๋ยวเบาช้าลงครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ พอเขาเข็นน้องบอยมานะฮะก็ขึ้นไปชั้น2ที่ห้องพักเขานะครับก็จัดเตียงให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยนะครับเหตุการณ์เนี่ยมันมีอยู่3เหตุการณ์ใหญ่ๆ
อือฮึ
ที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับพี่เจ้าเหตุการณ์แรกก่อน เหตุการณ์แรกเนี่ยคือว่าในการที่จะเอาบอยไปไหนในการไปอาบน้ำหรือว่ามาเดินเล่นไปนู่นไปนี่คือต้องเข็นรถเข็นเข้าไปอย่างเดียวถูกต้องไหมครับ
อือฮึใช่พี่
แฟนก็เป็นคนเข็นให้นะฮะ
อ่า
แฟนรู้สึกว่าเวลาเข็นรถเข็นเนี่ยไม่ไป
อืม
ทั้งที่ไม่ได้ปลดล็อกนะครับ มันจะมีปุ่มปลดล็อกข้างๆถูกไหมฮะรถเข็น
ก็คือ ก็คือเป็นเหมือนกับ
เบรกคล้ายๆเบรก
เป็นเบรกไว้เบรกล้อใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่แต่ว่าแฟนบอกว่าทุกอย่างก็ปลดแต่ว่าเหมือนกับเข็นมีคนดึงอยู่ข้างหน้า
อ่า เออ
ยื้ออยู่ข้างหน้า
เออ
เหมือนไปไม่ได้ครับ
ครับ
ก็เป็นยึดบ่อยบ่อยมากว่าก่อนที่จะเข็นบอยไปเนี่ย จนออกแรงจนนิดหนึ่งถึงจะเข็นไปได้เหมือนกับมีคนมายื้ออยู่ไม่ให้ไป
อืมอืม อืม
นะฮะเขาก็ไม่ว่านึกว่าอาจจะล้อเสียหรือเปล่ามันเป็นมือสองถูกไหมครับ
อืม ครับ
เขาก็ไม่ว่าอะไรกันอันนี้เหตุการณ์แรกผ่านไปนะครับ
ครับ
แต่เขาสังเกตว่าบอยในเวลาขึ้นรถทีไรก็จะทำตาตกใจเหมือนกับ
เออเออ
ไม่อยากนั่ง
ครับครับ
แต่เขาอันนี้ผมพี่ก็สงสารเพื่อนนะเพราะเพื่อนเป็นคนรับกรรมคนเดียวถูกไหมครับ
เออ ครับ
นะเดี๋ยวพี่จะเลยฟังนะฮะนี่เหตุการณ์แรกผ่านไป
จ้ะ
เหตุการณ์ที่สองตอนกลางคืนเหมือนกันนะฮะเวลาที่เอาบอยมาส่งขึ้นเตียงนอนเรียบร้อยแล้วนะครับก็ปิดไฟนอนแฟนก็นอนล่างแฟนก็นอนบนเตียงบอยนอนบนเตียงถูกไหมครับ
ครับ
รถเข็นก็อยู่ข้างเพื่อจะเวลาเข็นลงมาฉุกเฉินอะไรไปได้
อือฮึ
แฟนตื่นมาตอนกลางคืนก็เหมือนกับมีเห็นคนมานั่งรถเข็นเขา
อืม
เป็นผู้หญิงนะเป็นผู้หญิงผมยาวในความมืดนะครับแต่แฟนบอกว่าเห็นเป็นผู้หญิงผมยาวนั่งทุกคืน
อืม ครับ
เมื่อเลิกใช้รถแล้วจะเห็นแบบนี้
อ๋อ
นะฮะแต่เขาแฟนเขาก็ไม่คิดอะไรไม่อยากเล่าให้ทางบ้านฟังเดี๋ยวเป็นเรื่อง
ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
เขาขยี้ตานึกว่าอาจจะแบบตาฝาดไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมอือฮึ
นะฮะก็เป็นทุกคืนครับจะเป็นทุกคืนแบบนี้ทุกคืนเลย
จ้ะ
เมื่อบอยนอนเสร็จแล้วตื่นมากันเจอแบบนี้
เออเออ
นะฮะ อันนี้สองเหตุการณ์แล้วน้องขวัญนะครับต่อไปเหตุการณ์ที่สามเมื่อน้องบอยไปอาบน้ำหรือว่าไปข้างนอกจะมีแม่บ้านมากวาดห้องทำความสะอาดห้องที่เขานอนพักรักษาตัวอยู่เนี่ย
ครับ อืม
เขาเห็นเศษผมผู้หญิงตกตลอด
หืมเสียงอะไรนะพี่
เศษผมผู้หญิง
อ๋อเศษผมผู้หญิงตกหล่นตลอด
ใช่แต่เป็นผมยาวแต่แฟนบอยผมสั้น
อ๋อ อ๋อ
นะครับผมลืมบอกพี่ลืมบอกแฟนบอยเป็นคนผมสั้นผมหอม
ครับ
นะฮะแต่นี่เป็นผมยาวเลย
อืม
จะตกรอบๆเตียงนะในห้องเนี่ย กวาดไปได้กระจุกหนึ่งเลย
ฮะ
นะครับแฟน แม่บ้านก็ไปบอกแฟนว่าเนี่ยทำไมเจอผมยาวตลอดอะไรเงี้ยเวลาเนี่ยน้องบอยไม่อยู่อะไรเงี้ยมากวาดห้องอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม อืม
แฟนก็บอกอาจจะเป็นกระจกเราเปิดไว้ลมพัดเข้ามาหรือเปล่าเขาก็แกล้งพูดไปงั้นก่อนไม่ให้ตกใจ
เออ ครับ
นะครับนี่คือผมแล้วนะฮะผมยาวร่วง ที่พื้นตลอด
ครับ
นะครับต่อไปเหตุการณ์ที่3ก็คือว่า เวลาที่ เวลาบอยไปไหนหรือไปในห้างเนี่ยนะครับเวลาไปเที่ยวเวลาเขาจะพาไปผ่อนคลายรีแลกซ์นะคนไข้นะฮะเพื่อจะให้เขาหายเร็วๆอะไรเงี้ยนะครับก็มีการเข็นไปนอกบ้านหน้าบ้านมั่ง
อือฮึ ครับ
เวลาไกลๆเขาจะมองเหมือนคนมานั่งซ้อนบอยอยู่
ใครเห็น
เมียเขานะครับเห็น
เออๆๆๆๆ
นั่งซ้อนเป็นกับนั่งซ้อนข้างๆอะครับ
ครับ
เห็นไหมจะมีที่พิงแขนเห็นไหมฮะ
อืม
เหมือนกับผู้หญิงคนนั้นมานั่งอยู่ข้างๆเขาก็เริ่มเอะใจแล้ว
ครับ
เอะใจก็เก็บไว้เรื่อยๆนะครับจน
อืม ครับ
เก็บเหตุการณ์เป็นไม่เกิดขึ้นตลอดน้องบอยมาน้องขวัญมาตลอดเลย
ครับ
นะฮะจนบอยเนี่ยเริ่มดีขึ้นตอนนี้เขาเริ่มกายภาพบำบัดเนี่ยน้องขวัญเริ่ม
อืม
ทำกายภาพบำบัดไปหาหมอทุกวันโดยการนั่งรถเข็นนี้ไปตลอด
ครับ
นะครับแล้วบอยก็จะเปลี่ยนไปตลอดคือตกใจตาพอง
เออ
นะฮะ
อืม
จนวันหนึ่งเมื่อบอยเริ่มดีขึ้นนะครับตอนนี้หมอก็เลยบอกว่า ก็ลองลิ้นที่ชาอะไรเริ่มหายแล้วเริ่มพูดได้เป็นบางคำแล้ว
อือฮึ
เขาพูดคำแรกรู้ว่าพูดว่าอะไรไหมฮะ
พูดว่า
เอาไปคืน
เอาไปคืนเหรอ
ใช่เอารถไปคืน
อ๋อ อือๆๆ
แฟนก็แต่ว่าพูดไม่ติดไปต่อบอกเอาไปคืนอย่างเงี้ยฮะ
ฮะ
แฟนก็เริ่ม เอะใจฉุกคิดขึ้นมาแล้วนะฮะ
อืม
เขาก็ไม่อะไรมากมายจนวันหนึ่งตอนบอยก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะฮะเริ่มดีขึ้นเริ่มพูดแบบแต่ว่ายังแข็งอยู่ลิ้นยังแข็งอยู่แต่จะพูดเหมือนตลอดว่าเอาไปคืน
ครับ ครับ
นะครับเขาไม่คิดอะไรไม่เอะใจอะไรนะฮะ
เออ
จนวันหนึ่งเขามาใส่บาตรหน้าบ้านมีพระเดินมาใส่บาตรหน้าบ้านบอยเนี่ยก็เอาบอยไปใส่ด้วย
ๆครับ
นะครับพระก็บิณฑบาตเรียบร้อยแล้วก็ทักบอกว่า โยมเขาพระนี่พระทักเลยนะฮะ
อา
โยมมารถเข็นมาจากไหน
อืม
น้องผู้หญิงภรรยาบอยบอกว่าเอามันเพื่อนเอามาให้ค่ะ
ฮะ
หลวงพ่อบอกเอาไปคืน
อ๋อหลวงพ่อพูด
พระยังบอกใช่ครับเหมือนกับบอยเลยเหมือนกับบอกเอาไปคืน
เหมือนกันเออเออๆๆๆๆครับ
เขาไม่อยากอยู่ที่นี่
อ๋อเออๆ
ตอนนี้มันก็เป็นเรื่องแล้วตอนนี้นะฮะ
ครับ
ตอนนี้พี่ย้อนกลับมาเพื่อนของแฟนบอยก่อนภรรยาเพื่อนของภรรยาแฟนบอยอ่ะที่ให้รถมาเนี่ย
ครับ
นะครับ ภรรยาบอยจะโทรไปถามว่าเธอ รถนี่เอามาจากไหนนะฮะถามรถเข็นคันเนี้ย
อืม
เขาบอกว่าเป็นของแฟนเขานะครับ
อืม
แต่ก็เคยใช้อยู่แต่แฟนก็เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
นะฮะแต่เขาเก็บไว้ คือว่าเขาเก็บของภรรยาทุกชิ้นไว้เลยนะครับแต่เห็นว่าเพื่อนเนี่ยแฟนเพื่อนเดือดร้อนเลยมาให้ยืมใช้
อืม
นะครับเขาบอกว่าเขาจะโทรไปหาแฟนบอยพอดีว่าจะขอคืน
อืม
เพราะว่าแฟนก็เข้าฝันว่าเอาของที่คืนมา
อ๋อไม่เข้าฝันคนที่ให้มายืมมา
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ว่าเอาของฉันมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะเขารักรถเขาไงฮะ
เออ เออๆ
และสังเกตว่าลืมล่าดอยรีเทลว่ารถเข็นวีลแชร์จะมีรูปคิตตี้ติดอยู่ตรงรถด้วย
อ๋อ
คือเขาชอบสะสมคิตตี้ไง
อ๋อครับ
แฟ นเพื่อนของภรรยาเขาได้ตายเพราะว่าหัวใจวายคารถ
โอ๊ยครับ
นั่นนะฮะ
อ๋อ
นั่นนะครับอันนี้ไม่จบนะครับน้องขวัญ
ครับ
แล้วพี่ก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมบอยตอนที่บอยก็หายแล้วเพราะพี่ก็ไม่กล้าไปมากเขามากเพราะว่าเราเป็นต้นเหตุในการที่ไปกินเหล้าบ้านเขาแล้วทำให้บอยเป็นแบบนี้ด้วย
อ่า โอ้ครับผมอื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 ม
ก็กลัวจะว่า เมื่อเขาดีขึ้นเขาโทรเรียกพี่มาว่าเนี่ยไปเยี่ยมเขาหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ไปกัน
ครับ อ่า
เขาก็เล่าให้ฟังนี่เรื่องนี้เขาเล่ามาให้หมดเลยนะฮะ
อ่าฮะ
ทั้งภรรยาทั้งบอยด้วย แต่ถามอยากฟังจากปากบอยว่าตอนที่บอยทำตาลุกๆพองๆเนี่ยมันคืออะไร
เออนั่นแหละ
แฟนก็บอกบอยบอกว่าเวลาที่เขาจะเอาบอยนั่งเนี่ยมีผู้หญิงมาจ้องหน้าเขาและชี้หน้า
ครับ
แบบทำท่าโมโหว่าอย่านะอย่านั่งนะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ตลอดครับตลอดเลย
อ๋อ
ตลอดเลยแล้วก็เล่าว่าไปไล่ไปไปไปไล่เข้ามา
ครับ เหรอฮะ
ถือเขาเห็นอยู่คนเดียวนะฮะน้องขวัญเขาเห็นอยู่คนเดียวไม่มีใครเห็นเพราะตอนนั้นเขาป่วยไงน้องขวัญนะครับแต่พี่เลยถามบอยว่าถามภรรยาแล้วว่าแล้วเข้ามาเข้าบ้านได้ไงมันบ้านมีเจ้าที่นะ
อ๋อ ครับ เออ เออ
ถูกไหมครับ
ครับ
อย่าลืมตอนที่เข้ามาใหม่แม่เขาบอกว่าเข้ามาเลยเข้ามาเลยนั่นคือเปิดเชิญ
คือเจ้าของบ้านเป็นคนเรียกเข้ามา
วิญญาณเข้าบ้านใช่ ใช่ใช่
อื ม
ก็เหมือนกับวิญญาณนี่เป็นวิญญาณที่ว่าอยู่ในรถไงฮะถ้าเกิดว่าไม่เรียกเชิญเนี่ยเขาเข้าไม่ได้
เออ ไม่คือคุณแม่ของคุณบอยเนี่ยเพื่อนพี่ตั้มเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ท่านก็ไม่ได้คิดอะไรเห็นเพื่อนเอารถมาให้มาเข้ามาลูกเข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ใช่ ใช่ใช่คือเขาบอกเข้ามาเลยเข้ามาเลยเหมือนกับต้อนรับ
โอ้
แต่ไม่ได้บอกว่าบอยเข้ามาแฟนเข้ามาเลยแม่รออยู่ไม่ได้บอก
ไม่ได้เอ่ยชื่อ
เข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาหมดเลยก็คือเขาติดเข้ามาด้วยไงน้องขวัญ
อืม โอ้ครับผม
นี่แหละฮะตอนนี้เขาเลยรีบเอาไปคืนเลยรถ
โอ
นะฮะแต่
้
เพื่อนของภรรยาเขาเก็บไว้ที่เดิมนะครับคือว่าเป็นของที่แฟนเขารัก
ครับ โอ้โอ้โอ้
เพราะแฟนเขาเชื่อว่าแฟนเขายังไม่ไปไหนเพราะแฟนเขาน่าจะอายุเขาเรียกว่าอายุก่อนที่จะถึงอายุไขก็ไปเร็วไงฮะ
ครับ
นั่นแหละครับ
โอ้โห
พี่แต่ฟังแล้วขนลุกแบบเฮ้ย
โอ้
มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
โอ
ก็นี่แห้ละครับก็คือ นะ
ไม่คืออารมณ์ของเพื่อนที่เป็นห่วงเพื่อนก็คือเห็นเพื่อนแบบว่าเฮ้ยไม่สบายเหรอเฮ้ยเอารถที่บ้านเราไปดิแฟนเราก็เคยนั่งที่นี่นะ
ครับ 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 แต่นี่ก็เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนแฟนบอยนะฮะไม่ใช่เพื่อนบอยใช่
เพื่อนแฟนไงก็ใช่ก็ใช่แต่ว่าก็คงจะไม่นึกอะไรหรอกไม่นึกว่า
ใช่
วิญญาณของแฟนเขายัง
ตามติดอยู่ไงใช่
สิงอยู่ ใช่ยังติดอยู่กับเก้าอี้โต๊ะวีลแชร์
ใช่ใช่
ตัวนี้นะฮะ โอ้นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมพี่บอยเวลาจะนั่งเก้าอี้วีลแชร์ตัวเนี้ยหรือว่าวีลแชร์ตัวเนี้ยทุกครั้งทีไรจะต้องตาเหลือกตาเหลือกเบิกโพงเลยอะไรอย่างงี้โอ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 ้
ใช่ครับ ตาพอง ครับ ใช่ ตกใจอ่ะตกใจไม่อยากนั่งใช่แต่เขาพูดไม่ได้น้องขวัญเหมือนกับเขาแบบ
โอ
จำ
้
ใจนะเรานึกถึงสภาพเขาเลยนะว่าเขาเห็นอยู่คนเดียวน้องขวัญถูกไหมครับ
ครับ โอ้ อ๋อ
นั่นแหละฮะจนที่เขาพูดได้ถึงดีขึ้นเขาถึงเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟัง
ครับ โอ้ย
แล้วเขาบอกว่า ตอนที่เขาพูดได้เริ่มพูดได้หน่อยๆก็บอกเอาไปคืนเห็นไหมฮะเขาบอก
ครับ
เขาไม่เอาแต่ทีนี้ไม่รู้
อืม
นั่นแหละครับพี่เลยบอกว่าของมือสองบางอย่างมันอันตรายครับ
แล้วคิดดูพี่คิดดูนะพี่ตั้ม
ครับ ครับ
ระหว่างที่พี่บอยรักษาตัวอยู่ตั้งแต่วันแรกที่ไปนั่งวีลแชร์ตัวนี้
ครับ
เห็นตั้งแต่วันแรกแล้วกว่าจะรักษาตัวกว่าจะอาการจะดีขึ้นกว่าจะพูดได้เนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
มันใช้ระยะเวลาพอสมควรผมว่าเผลอๆผม
ใช่ อัน ใช่
ไม่แน่ใจว่ากี่เดือนกี่เดือนกี่วันกี่ปีฮะ
ก็โอ้โหเขาจากห้าเขาหาประมาณปี57 58นะครับน้องขวัญ
ตั้งแต่54นะ
55ครับ 55ครับผม
55นะ โอ้โหก็3 ปี
ใช่ครับอยู่กับเขาอ่ะ
3 ปีแสดงว่าอยู่บนวีลแชร์ตัวนี้เห็นผู้หญิงคนนี้ทุกวันเหรอฮะ
อยู่กับเขา ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่
โอ้โห
ก็คือพี่บอกว่าพี่เลยตัด detail มาให้แบบ
เออ
ช็อตเด็ดเล่าให้เราฟังไง
ครับ
นะฮะเพราะจริงเขาเจอทุกวันครับเขาทำตาฟองทุกวัน
โอ้โห
คือพอเขาพูดได้เขาถึงบอกว่าเอาไปคืนใช่ไหมแต่เขาพูดแบบว่าจับเจ็บเขาเอาไปคืนไงเขาไม่เอานั่นแหละครับแต่ว่าด้วยการเขาแบบเขาไม่สบายจนพูดมากไม่ได้
เอ อ ครับ ครับผม โอ้โห
พี่เราเห็นใจเขาโอ้ยมันทั้งเห็นใจทั้งกลัวด้วยไงเป็นพี่ก็โอ้โหนะน้องขวัญเห็นอยู่คนเดียวอะครับถูกไหมครับ
อื้อหือ3-4 ปีอะพูดตรงๆ3 ปีเต็มๆมากลมๆเลยอยู่กับ
ครับผม ใช่ครับ
วีลแชร์ตัวนี้ก็ต้องมีการขึ้นนั่งทุกวันเวลาไปไหนมาไหนออกไปหน้าบ้านไปนู่นไปนี่ก็ยังเห็นอยู่
ใช่แล้ว ใช่ครับ เห็นอยู่คนเดียวนะครับผม
ไม่ใช่เห็นคนเดียวพี่แฟนเขาก็เห็นด้วย
แฟนก็เห็นแต่แฟนเห็นเป็นรูปร่างแบบเงาเงานั่งไง
โอ้แต่แฟนพูดไม่ได้
แต่นี่แต่ตาบอยเห็นทั้งหน้าเลยหมดเลยไงฮะหมดเลยแล้วเขาสามารถ
อือหือ
ไปเขาบอกเขาเห็นเนี่ยเขาไปเห็นไปพอแล้วภรรยาพาไปบ้านแฟนเขาเรียกบอกคนนี้ ที่เขาเจอเห็นที่มันจ้องหน้าเขาเนี่ยน้องขวัญในบ้านนั่นแหละเขาบอกเขาจำได้เลยเนี่ยแหละที่เรียกรถของเขา
ครับ อือหืออ่ะ
นั่นแหละครับ เป็นที่โอ้โห
โอ้โหขนลุกตามเหมือนกันนะพอนึกย้อนกลับไปถ้าเป็นพี่บอยแล้วไปไหนไม่ได้แล้วเห็นทุกวันได้แต่เบิกตาส่งสายตาได้อย่างเดียวคนที่บ้านก็ไม่รู้ว่าบอยเป็นอะไร
ครับผม ครับ ใช่ เขาต้องการอะไรก็ใช่ใช่
โอ้แต่พอพูดได้ปุ๊บคำแรกพูดมาบอกว่าประมาณเหมือนจับ
เอาไปเอาไป
ใจความด้วยว่าเอาไปคืนเถอะ
ครับเอาไป ใช่ครับผม
โอ้ยขนลุกดิวกันเรื่องนี้นะครับขอบคุณพี่ตั้มมากๆนี่คือเรื่องแรกของเราเรื่องอันดับที่หนึ่งนะครับ
ครับ ได้ครับ